สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเส้นทางของความรักรักแท้ อี พี ที่ สี่สิบห้า กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยว่าเส้นทางความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เขาหรือเธอคนนั้นรักแท้ของคุณน่ะเป็นใครอย่างไรบ้างรวมถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะ สำหรับท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อแอดมินที่ ไลน์ แอดนะคะ สอบถามค่าครูและตารางวันเวลา ท่านใดสนใจหินมงคลวัตถุมงคล ลูกปัดนำโชค คลิกไปที่ลิงก์ อินสตาแกรม ใต้คลิปนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลย สำหรับนางฟ้าแห่งความรัก นางฟ้าโรสควอตซ์ มาแล้วนะคะ รอบใหม่มาแล้วให้คลิกไปที่ลิงก์ อินสตาแกรม ใต้คลิป อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ขอบคุณที่ support channel เราเรื่อยมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เส้นทางของความรักรักแท้ของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ เส้นทางแห่งความรักรักแท้ของคุณนะคะ ไพ่ใบแรก ว้าว เป็นไพ่ของควีนถือถ้วยและ Love โอเค คุณจะรู้สึกถึงเขาอยู่รอบๆตัวคุณเสมอนะคะ บางทีก่อนที่คุณจะเจอรักแท้ของคุณ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเออเร็วๆนี้รู้สึกเหมือนกำลังจะได้เจอนะคะ แต่จริงๆแล้วไพ่นี้ออกมาบอกว่าคุณมี พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยช่วยเหลือ คอยนำพารักแท้มาให้คุณอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าใครสายมูผลนี้สิ่งที่ไปมูไว้มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้แน่ๆ ได้ love เข้ามาในชีวิตก็คือ ได้คู่แท้เนื้อคู่นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิต ดังนั้นนะคะ ผลนี้รักแท้ของคุณจะเป็นคนที่คุณขอพรนะคะ แล้วก็ได้รับตามคำขอ รวมถึงจะเป็นอะไรใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น รักแท้ของคุณคนนี้ค่ะ จะเป็นคนที่เข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะเคยผิดหวังเสียใจหรือว่าเคยรอจนท้อแล้ว แต่ว่าคนนี้ไม่ต้องรอประ ไม่ ไม่เสียแรงเปล่าที่คุณเฝ้ารอเขาหรือเธอคนนี้เข้ามาในชีวิตนะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอแล้วนะคะ นั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลยนะ ขอทราบพลังงานรักแท้ของคุณหน่อยค่ะ ไหนดูซิโอเค คนคนนี้ผูกพันด้วยโชคชะตา ไพ่แปดเหรียญแล้วก็ไพ่ Justice นะคะ โอ้ไพ่ Lover ขึ้นถึงสองครั้งนะคะ ขึ้นทั้งพลังงานหลักแล้วก็พลังงาน Clarify ก็ยังเป็นไพ่ The Lover อยู่ ดังนั้นหนีไม่พ้นว่าคุณจะได้คู่แท้แล้วล่ะนะคะ เนื้อคู่คู่แท้รักแท้นะคะ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ อ่า เป็นพลังงานใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ สำหรับเขาหรือเธอคนนี้ สิ่งใดที่คุณสูญเสียไปคุณจะได้รับกลับคืนมาเป็นสองเท่า การรอคอยก็คงจะสิ้นสุดลงแล้วล่ะค่ะนะคะ การเริ่มต้นใหม่ความรัก รักแท้ของคุณก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้ไพ่ The Star เกิดขึ้น ผลนี้รักแท้ของคุณนะคะ ต้องบอกว่าเป็นรักแท้เกิดจากแรงอธิษฐานมากกว่านะคะ เพราะว่าคุณที่พบเจอคลิปนี้อาจจะอธิษฐานขอพร หรือว่าอาจจะเป็นสายมู หรืออาจจะเป็นคนที่โชคดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแล ก็อาจจะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงเจอช้า ทำไมถึงโสดนานนะ เพราะว่าคนที่บารมีไม่ถึงอะค่ะ หรือว่าคนที่ศีลไม่เสมออะจะเข้ามาเจอเจอเราอะค่อนข้างยาก เส้นทางระหว่างคุณกับเขามันจะมาตามโชคชะตาจริงๆนะ เป็นครั้งแรกที่ไพ่โซเชียลมีเดียน้อยมาก นั่นหมายความว่าเมื่อคุณได้พบเจอคลิปนี้ คุณจะได้พบเจอรักแท้ที่คุณเฝ้าอธิษฐานแบบปาฏิหาริย์หรือว่าแบบพรหมลิขิตนะคะ ชักพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันนะคะ อาจจะเจอได้จากสถานการณ์โดยรวมที่คุณใช้ชีวิตประจำวันอยู่ เช่นไปสถานที่หนึ่งแล้วก็เจอนะคะ หรือว่าอยู่ในโซเชียลบางสิ่งบางอย่างก็ดลใจให้ได้เจอ หรือว่าอาจจะคนนำพามาให้เจอก็ได้ คือหนนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานอยู่รอบตัวคุณ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรค่ะ ถ้าสบโอกาสหรือว่าถ้ามีโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะจะโน้มนำคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณได้ รับรองว่าคุณจะได้เจอในลักษณะแบบไม่คาดคิด คุณอาจจะรู้สึก อุ๊ยตายแล้วทำไมชีวิตฉันมันเหมือน เหมือนปาฏิหาริย์หรือว่าเหมือนในหนังรักเรื่องนึงนะ เหมือนในหนังรักเรื่องนึงที่ได้เจอเขาหรือเธอคนนี้แบบไม่คาดคิด ไม่ว่าอาจจะเจอในระหว่างการเดินทางไปทำงาน เจอในระหว่างเปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนที่เรียน หรือว่า เจอขณะที่กำลังจะไปเที่ยวหรือว่ามีทริปนะคะที่เพื่อนๆชวนไปอะไรใดๆก็ตามอะค่ะ ที่มันจะมาในลักษณะแปลกๆมาในรูปแบบใหม่ๆที่จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นระยะเวลานะคะ มันจะเกี่ยวเนื่องกับเดือนตุลาคมด้วยแหละนะคะแต่ก็จะอยู่ในระหว่างหมายเลขแปดนะคะก็คืออาจจะแปดสัปดาห์ขึ้นไปบวกหรือลบก็ได้นับจากนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกันอาจจะเจอเร็วกว่านั้นก็ได้ค่ะอาจจะแปดวันก็ได้นะคะเพราะพลังงานของไพ่ยิปซีอ่ะมันก็สามารถคลาดเคลื่อนได้แต่มันจะต้องเกิดขึ้นจริงอยู่แล้วล่ะนะคะตามลายเส้นตาม พรหมลิขิตหรือว่าตามโชคชะตาระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เอ่อไม่ว่าคุณจะเขียน Dream List อะไรใดๆไว้ก็ตามทำงานกับตัวเองอย่างหนักใช้กฎแรงดึงดูดค่อนข้างเข้มข้นแล้วอาจจะเคยผิดหวังหรือท้อมาก่อนหนนี้ไม่ต้องนะไม่ต้องกังวลนะให้ใช้วิธีเข้าสู่ให้เข้าสู่การปล่อยวางการปล่อยวางคือการรู้สึกว่าเราได้รับแล้วมาแล้วมาถึงแล้วไม่ต้องทำอะไรใช้ชีวิตประจำวันปกติแล้วก็สร้างพลังงานความสุขให้กับตัวเองเยอะนั่นนะคะคุณได้เจอนะคะใครบอกว่า เข้าไปในเว็บเดทเข้มข้นเลยค่ะอาจารย์แล้วมันนานมากแล้วนะคะก็ให้วางใจได้เลยว่าเดี๋ยวประตูก็เปิดออกและคุณทั้งคู่ก็ได้เจอกันนะคะ รวมถึงคนอื่นๆที่จะเจอในสถานการณ์รอบตัวที่กำลังจะเปลี่ยนไปแล้วนำพาให้คุณได้พบเจอรัก รักแท้ของคุณหนนี้รักแท้ที่จะมาตามแรงอธิษฐานนะคะ รักแท้มาตามคำอธิษฐานมาตามคำภาวนาแล้วก็หนนี้คือจะมาจากทุกช่องทางที่คุณอยู่นะคะที่คุณใช้ชีวิตอยู่ประจำวันนะคะ ดังนั้นหนนี้ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรใหม่ๆแปลกๆเกิดขึ้น ให้ได้รู้สึกว่าอยากจะทำคุณก็ลงมือทำนะคะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณได้เจอรักแท้ของคุณหนนี้นะคะ ลองดูลองดูนะหลังจากที่ไม่ทำอะไรเลยบางคนบอกว่าหนูเปื่อยอยู่ในห้องอย่างเดียวก็ถ้าเกิดว่ามีแรงดลใจอยากจะไปไหนสักที่หนึ่งอะค่ะ ที่ตัวเองรู้สึกว่ารู้สึกผูกพันอยากไปให้ take action ไปดูนะคะแล้วไม่แน่ว่าคุณจะได้เจอรักแท้ของคุณตามพลังงานของคลิปคลิปนี้ก็เป็นไปได้พลังงานคุณจะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุลจะเกี่ยวเนื่องกับคนที่มีชะตาผูกพันกันสูงสุด ทีนี้ไพ่ Justice Clarify ด้วยห้าถ้วยอะค่ะ อะไรก็ตามที่คุณเคยผิดหวังเคยเสียใจจากความรักครั้งก่อน หนนี้ความรักรักแท้ของคุณจะเป็นรักเข้าใหม่ที่เข้ามาตอบแทนความดีงามทั้งหมด อะไรก็ตามที่เคยเสียไปคุณจะรับกลับคืนมาเป็นสิ่งที่ดีงามสองเท่าเลยรวมถึงรักแท้ของคุณที่กำลังจะปรากฏอยู่ด้วยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปก็คือไพ่ออกมาแนะนำว่าให้วางแผนถึงอนาคตข้างหน้าไปเลยค่ะว่าถ้าเจอเขาแล้วคุณจะรู้สึกยังไง เจอเขาแล้วมีที่ที่ไหนที่อยากจะไปด้วยกัน หรือว่า plan อนาคต plan การแต่งงานที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ มันควรจะเป็นอย่างไรในอนาคต เพราะพลังงานเหล่านี้ค่ะมันคือพลังงานแห่งความสุขที่จะดึงดูด The Lover นะคะ รวมถึงอัศวินถือไม้เท้าที่จะดึงดูดความรักเข้ามาในชีวิตคุณค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ หลายๆท่านได้เจอแล้วคุยคุยกันอยู่ อาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นว่าเออคนคนนี้อยากเดินทางมาหา อยากจะเจอหน้าคุณแบบไม่คาดคิดก็เป็นไปได้นะคะ ลักษณะรักแท้ของคุณตัวตนเขาเป็นคนที่ซีเรียสเอาจริงเอาจังในการใช้ชีวิตมากๆ เวลาที่คุณเจอเขาคุณจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อน อายุอานามเขาอาจจะมากหรือน้อยกว่าคุณอยู่ที่ แปด ปีขึ้นไปบวกหรือลบก็ได้นะคะสำหรับคนนี้ แล้วก็พลังงานคนคนนี้คือไพ่ Hermit น่ะ มันบอกว่าแรงอธิษฐานในใจทุกอย่างที่คุณคิดเอาไว้นะคะ ที่คุณเคยบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะว่าอยากได้แฟนต่างชาติ หรืออยากได้แฟนคนไทย อยากได้แฟนเอ่อเป็นชาวเอเชียน่ะ คุณก็จะได้ตามคำขอนะคะ อะไรใดที่จดเอาไว้หรือบันทึกเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือมันจะมาตามนั้นแหละ จะปรากฏขึ้นตามนั้นเลยนะคะ คำอธิษฐานก็คือจะปรากฏมาเป็นรูปเป็นร่างที่แท้จริงนะคะ เกิดขึ้น ดังนั้นก็เตรียมไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอพร หรือคุณจะขอบคุณตัวเองก็ได้นะ ที่คุณพยายามสู้ทนจนกระทั่งผลเนี้ยในเร็วๆนี้คุณจะได้เจอรักแท้นะคะ ตามคำอธิษฐานของคุณ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะท่านก็ฟังคุณมานานแล้วก็เตรียมจังหวะและโอกาสที่จะได้ให้คุณหนเนี้ยเป็นโอกาสที่ดี อย่าละเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างอะจะนำพาคุณไปสู่ประตูบานใหม่ แล้วก็จะนำพาคุณให้ได้พบเจอรักแท้ด้วย In the near future เป็น The Star นะคะ รักแท้ของคุณมันคือการเริ่มต้นใหม่ มันคือชีวิตใหม่ที่สดใสสว่าง คุณอาจจะได้ไปในพื้นที่ที่ไม่เคยไป อยู่ในที่ที่ไม่เคยอยู่ แต่ทำให้คุณมีความสุข อันนี้พูดถึงใน part ของหลังจากแต่งงานแล้วนะคะ แต่เมื่อทันทีที่คุณทั้งคู่ได้เจอกัน The Star ยังออกมาบอกว่าชีวิตคุณจะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แปรเปลี่ยนไปในลักษณะที่คุณไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในชีวิตนี้จะมีคนที่มารักคุณมากขนาดนี้ แล้วก็ให้คุณได้มากขนาดนี้ แต่มันมีจริงๆนะ มันมีเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เอ่อถามว่ามีเกณฑ์จะได้แต่งงานสร้างครอบครัวกับรักแท้ของคุณไหม มีเกณฑ์อยู่แล้วค่ะ ไพ่ The Lover ขึ้นถึงสองครั้งนะคะ รวมถึง The Star มันคือการเปลี่ยนผ่าน มันคือการเริ่มเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันคือการเริ่มต้นสถานะใหม่ระหว่างคุณกับเขา ซึ่งแน่นอนถ้าได้เจอยังไงก็คงจะมีเกณฑ์การจะได้แต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตหลังแต่งงานไหม มีเกณฑ์อยู่แล้วค่ะ The Star นะคะ ไม่มากก็น้อย มีการเคลื่อนตัวการเปลี่ยนแปลงหลังแต่งงาน แต่ว่ามันจะนำพาไปสู่ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้มันจะนำพาไปสู่ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม พลังงานเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกรนะคะ เกี่ยวเนื่องกับหมายเลขแปดราศีตุล เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีกันนะคะ พลังงานเราบอกไปแล้วว่าคนนี้ได้รักแท้นะคะ รักแท้นะคะ ตามคำอธิษฐานเลยนะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกบ้างที่ยังไม่ได้บอกล่ะ น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับ รักแท้ของคุณหนนี้เขาเรียกว่า ทุกอย่างได้ดั่งใจนะสำหรับคนที่เจอคลิปนี้ คนในใจที่อยากได้ คนในอนาคตที่อยากเจอนะคะ แต่ไม่มีคนในอดีตที่กลับมานะเสียใจด้วยนะคะ มีแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะอยากที่จะส่งคุณให้ไปเจออะไรบางอย่างที่มันสูงกว่านั้น เราก็ไม่ควรที่จะรับอะไรที่มันต่ำกว่านั้นด้วยนะคะ เอาละเป็นกำลังใจให้จบจากคลิปนี้แล้วหลายๆท่านถ้าอยากจะไปทำบุญก็ทำบุญได้ แต่ไพ่ Hermit ผมว่าหนนี้บุญกุศลที่จะแรงที่สุดก็คือการนั่งสมาธิ จบคลิปแล้วไปฟังคลิปเสียงที่ Channel Sound of Love ของอาจารย์สันนะ เนื้อคลื่นเสียงดึงดูดเนื้อคู่ค่ะ ใช้ headphone ฟังก่อนนอนนะคะ หรือตอนเช้าก็ได้เลือกเอาคลิปที่ประมาณ สิบนาทีทำสมาธิตั้งจิตตั้งใจนึกถึงคู่ครองของคุณให้ดี นึกถึงรักแท้ของคุณให้ดี เพื่อที่จะสามารถดึงดูดเขามาได้ในเร็ววันนะคะ มีคลิปเสียงสำหรับ เรียกเนื้อคู่การแต่งงานอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจากแองเจิลกันดีกว่าว่ามีอะไรอยากจะบอกคุณถึงรักแท้ของคุณหนนี้บ้าง นะคะ มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะคะ ถึงรักแท้ของคุณ อ่าเห็นไหมบอกแล้วว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ คุณก็จะได้พบเจอรักแท้ของคุณจริงๆที่กำลังจะมาเยือนนะคะ โอเค นี่จะมีสิ่งใหม่ๆที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเกิดขึ้นเมื่อคุณได้พบเจอรักแท้ของคุณหนนี้ ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ คำถามที่มีในใจคำตอบก็ออกมาบอกว่า yes ค่ะ จะได้พบรักแท้ไหมได้ค่ะ จะได้แต่งงานไหมได้ค่ะ จะได้คู่สมดั่งใจตามคำอธิษฐานเป๊ะๆไหมได้ค่ะ อะไรใดๆก็ตามได้หมดเลย เพราะหนนี้จักรวาล say yes ให้กับรักแท้ที่กำลังจะมาถึงของคุณนะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ